ได้
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะนึ่งกอยเสร็จแล้วก็มานั่งคั่วกระบอกกันนะคะ
เลขผู้ยิ่งข่อยลืม
นี่ค่ะ ดูท่านั่งคั่วกระบอกนะคะ
จะสุกแล้วนะคะจะสุกแล้วไฟอ่อนๆนะคะไฟ
ต้องนั่งนานๆก็ต้องนั่งเก้าอี้ละค่ะ
จะได้ไม่ดังนะ
เอาขาลงก่อนเด้อเดี๋ยวไม่สุภาพ
ได้แล้วได้แล้ว
เสียงดังแล้วนะคะ เสียงดังป้อแป้ป้อแป้แล้วนะคะ
เดี๋ยวก็จะสุกแล้วจะได้ที่แล้วนะ
นี่ใส่เกลือเยอะๆค่ะ เพราะว่า เกลือจะทำให้กระบอกไม่ไหม้นะคะ สุกสวย เห็นไหมถ้าไม่ใส่เกลือเห็นไหมไหม้เลยนี่ กระบอกไหม้ก่อนสุก ก็หาเกลือยังไม่เจอ
ได้แล้วนะคะได้แล้ว
ที่ทำไมถึงสองร้อยเพราะว่าเกลือก็ต้องเปลืองเหมือนกันค่ะ ซื้อห้าบาท คั่วได้สองครั้งหมด
ปืนก็เปลืองเหรอ
อืมฟืนก็เปลือง แล้วเวลานั่งคั่วอีกก็ต้องครึ่งชั่วโมง
แม่ดา ใจเย็นนะคะแม่ถิ่นใจร้อนนะคะบางทีก็ไหม้ก่อนสุก ใจไม่เย็นเหมือนแม่ดา
ต้องใจเย็นๆค่ะ ต้องพิถีพิถันนะคะ ต้องให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้านะคะ
ลูกค้าคือพระเจ้า
ลูกค้าคือพระเจ้า แล้วเม็ดไหนที่เน่าเราก็ต้องเก็บออกด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตดูนะคะนี่ ถ้าเกลือจับแบบนี้นะคะ เกลือจับแบบไม่หลุดนี่คือเน่าแล้วล่ะ เพราะว่าน้ำมันออก
อืม
อืม นี่ ถ้ามันไม่เน่านี่เกลือจะไม่จับนะคะ เปรียบเทียบดูได้เลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
แม่ดาให้ดูด้วยนะ
เราต้องรู้ด้วยนี่ เน่าแน่นอน ถ้ามีเกลือจับ
มันก็ไม่ได้ทุกเม็ดหรอกแม่ดาเราก็ไม่ได้กินทุกเม็ด
ก็มีเสียบ้างเนาะ
อืม
ก็มีเสียบ้าง
ก็นั่นแหละถึงว่าทำไมถึงทำไมถึงขายคั่วสองร้อย ก็ปัญหาก็คือหนึ่งเราต้องเก็บเน่าเม็ดเน่าออกสองน้ำหนักก็ลดสามเราต้องนั่ง สามสิบนาที
ค่าแรงค่าแรง
เออค่าแรง
อ่า
สี่เราก็ต้องใช้เกลืออีกเนาะ ก็งบประมาณเยอะพอสมควร
จะลอกออกนะคะ ใจเย็นมากเลยนะแม่ดาแม่ถิ่นนะคะทำใจร้อนนะคะบางทีก็ ไม่ก่อนสุก มันก็จะได้ไม่อร่อยนะคะแม่ดาใจเย็นเย็นนะ
ถ้าเราคั่วแป๊บๆนี้มันจะกินไม่อร่อยเด้อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
บางทีเราคิดว่าอุ้ยคั่วกระบอกง่ายๆง่ายๆมันไม่ง่ายนะคะ มันไม่ง่าย
มันแดดมันร้อน
หรือเดียว มันไม่มันกินมันกินง่ายกว่าเม็ดมะขามเนาะ
อืมมันกินง่าย เม็ดมะขามมันต้องใช้ฟันเยอะ เดี๋ยวฟันหลุด จะได้แต่นึ่งก่อนเราไม่มีมะขามเนาะ
มีมะพร้าว
แต่ไม่เป็นไร
กินง่ายกว่าเม็ดมะขามนะคะ เราดูความสุขค่ะ
อืมเห็นไหมเม็ดนี้ก็เน่าอยู่แล้วนี่ แค่เป็นแผลนิดเดียวก็เน่าแล้วนะกระบอก
อืม น้ำเขาบอกคนซื่นเขาบอก
ไม่รู้นี่ถ้าแค่แค่เป็นแผลนิดเดียวก็เน่าแล้ว
ความชื้นเข้า
อืมเพราะว่ามันไม่มีแสงแดดไง
คอยล้วนๆโอ้คอยกำลังดิ้นนะคะตอนนี้เพราะว่ากำลัง
นี่เบิ่งนู้นได้ห้านาทีแล้วป่ะ
เอาออกมาใหม่ๆจากรัง
เพื่อเราฮอตแปดแล้วป่ะ
คอยบินนะคะ บินคืออะไร ถ้าเรากินมันก็ย่ำก็มันก็จะจดจดจดแข็งแข็งเนาะ
ได้สาม
เขาก็บอกว่าอ่า
เจ้าก็เอาเกลือเก้าไปคั่วรอบไม่ก็ได้ตัว
ถ้าโตแล้วค่ะ
ก็เก็บเกลือไว้
มันเน่า
แล้วคั่วรอบไหม
บางทีเกลือมันเน่า
พอเห็นหมูเขาเจ้าเอาเกลือเก็บไว้เยอะ
เก็บอยู่ถ้าเราคั่วติดต่อกัน นี่เห็นไหมนี่เป็นแผลแป๊บเดียวเน่าเลย เราเห็นมันสวยๆนะแต่มันไม่สวยนะ
เป็นแผลจากการผ่า
อืม เรามองดูตาเผินๆนะว่ามันมันดีแต่มันไม่ดีค่ะมันเน่า เน่า เน่าเยอะนะยิ่งมองก็ยิ่งเน่าเยอะนะ
แล้วทำยังไงถึงจะ ลูกค้าจะไม่ว่าเหรอถ้าเน่าถ้าส่งไป
อ้าวมันก็เลือกให้หมดนะ
เลือกไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เลือกตอนกินเรา
เลือกตอนกินเนาะ ขนาดเราคั่วไปด้วยเลือกไปด้วย
แต่ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแปลว่าอะไร
แต่ว่ามันกำลังจะสุก
อ๋อ
แต่ถ้ามันเงียบแล้วแสดงว่าสุกแล้ว
เลิกแตกแล้วเหรอ
นี่นะเน่าไหมหนู
ก็คั่วเลย
อืม
แล้วเราไปเก็บกระถินกันไปเก็บปักบกกันเนาะค่อยหายก่อนเนาะ ค่อยหายเราทำทำคอนเทนต์ไปเก็บปักบกกัน แล้วก็มาผ่ากันแล้วก็มาคั่วเนาะ
เราก็ลองผ่ากระบอกแข่งกันเนาะ
อืม
นี่เน่า
ทำคอนเทนต์ผ่ากระบก
เห็นไหม ยิ่งยิ่งดูก็ยิ่งเยอะนะเม็ดเน่า นี่เห็นว่าสวยๆนี่
อืม
เห็นว่าสวยๆนะเน่านะคะ
อืม
ดูที่เกลือค่ะ เพราะว่ามันจะมีน้ำมันออกเกลือก็จะจับนี่เห็นไหมเน่า เราดู เหมือนไม่เน่าสวย เดี๋ยวลองให้ดูที่เกลือถ้าเกลือจับนี่เน่าแน่นอน นะคะ เอฟ ซี เวลาคั่วก็ดูค่ะใส่เกลือ ถ้าเกลือจับนี้ หยิบทิ้งได้เลย ไม่ต้องไปเสียดาย ยังไงก็กินไม่ได้ นี่ก็เน่า
ตอนนี้แม่ดาก็คั่วมาได้พักนึงแล้วนะคะ ประมาณ สิบห้านาทีได้แล้ว
ท่าทางจะสุกแล้วแหละ แต่ยังไม่แต่ยังไม่กรอบนะ
แล้วเสียงแตกป๊อแปะป๊อแปะก็แม่ดาบอกว่าแปลว่ามันกำลังจะสุกแล้วถ้าเสียงแตกเงียบแปลว่าสุก เราใส่เกลือเพื่อ ใส่เกลือเพื่อให้ความร้อนทั่วถึงนะคะ ไม่ไหม้ก่อนสุกแล้วก็ใส่เกลือเพื่อเพื่อให้เกลือจับเม็ดที่เน่านะคะ เม็ดไหนที่แบบว่าเมล็ดไหนที่เน่านะคะเน่าๆเกลือก็จะจับ เอาคัดทิ้งเลยไม่ต้องเอาไม่ต้องเสียดายนะคะ ใช้เกลือเป็นตัวจับ เม็ดเน่า เม็ดเน่าก็สาเหตุเกิดจากการเป็นแผลนะคะตอนผ่า ออกจากฝักเนาะ
ค่ะ
ผ่ามีดไปโดน มีดไปโดนก็เลยมีความชื้นของอากาศเข้าไป หาเนื้อลูกบกนะคะ เนื้อที่เป็นสีขาวโดนอากาศก็จะเกิดอาการเน่า แล้วก็คัดออกแต่เราคัดออกไม่หมดนะคะ
คั้นออกไม่หมดหรอกเยอะ
คัดออกไม่หมดก็ไปดูไปดูไปดูตอนกินนะคะถ้ากินเจอก็ทิ้งไปนะคะ
นี่ นี่ก็เน่า นี่ก็เน่า
เน่าก็จะเป็นเชื้อราเนาะ
อืม
เป็นแบคทีเรียเป็นเชื้อรา กินแห้งๆกรอบๆดีที่สุดนะคะเป็นอาหารกินเล่นค่ะ อาหารกินเล่นนะคะ ขบเคี้ยวเป็นของขบเคี้ยว พื้นบ้าน
กินเล่นแต่มันก็มีสมุนไพรในตัวของมันอยู่นะ
ค่ะ
ช่วยเสริมน้ำมันไขข้อ
มีสมุน ใช้ความอดทนในการคั่วมากๆนะคะ ถ้าให้คั่วก่อนส่งแม่ดาคิดสองร้อยพร้อมส่งนะคะ สองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบนะ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยพร้อมส่งนะคะต่อหนึ่งกิโล ถ้าส่งห้าสิบบาทค่ะ ถ้าไม่คั่วร้อยร้อยห้าสิบอ่ะ
ค่ะ
ร้อยห้าสิบนะคะไปคั่วเอง คั่วใช้เวลานะคะใช้ไฟใช้ เอ่อเกลือใช้เวลา
เน่าเยอะ เห็นไหมนี่ยิ่งคั่วไปก็ยิ่งเน่าเห็นไหม
อืม
เรามองดูตาเปล่าเห็นไหมสวยไม่มีแผลเลย
สวย เอาแล้วรู้ได้ไงว่าเน่า
แต่สังเกตได้ เกลือค่ะ
เกลือจับ
เกลือจะไม่หลุด
เกลือจับแปลว่าเน่านะคะเกลือจับไม่หลุด
นี่ดู นี่เห็นไหม
ขัดทิ้ง เออไหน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 เออแมงนั่นเองนะคะ
นี่ เราดูภายนอกน่ะสวย
มันอาจจะเน่าของมันเองด้วยก็มีใช่ไหม
จ้ามันเน่าของมันเอง โดยที่ว่า เราผ่าแล้วเราไม่มีแดดตากไง
อืม
เน่า
ก่อนก่อนที่จะนำมาคั่วต้องเอาไปตากแดดก่อน
ตากแดดให้แห้งก่อน
ถ้าถ้าเราคั่วเลยก็ได้ใช่ไหม
ไม่ได้มันจะไม่กรอบ
เอ้า อ๋อมันต้องมีขั้นตอนของมันอยู่ว่าก่อนคั่วต้องไปตากแดดก่อน
ค่ะต้องตากแดดให้แห้งเท่านั้นถึงจะคั่วได้
อืม
คั่วแล้วมันก็จะเหนียวมันจะไม่กรอบ
แล้วลูกกระบอกที่รอส่งนี้ก็คือตากแดดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี